ต่อไปนะคะ ตัวสะกดคือภาพงองูออกเสียงว่างอนะคะ ยออิงอยิง ยอ อิ งอยิงนะคะ ยออิงอยิง ภาพเลยคะภาพดอเด็กเหมือนเดิมนะคะ ออกเสียงว่าดอค่ะ ปออิดอปิด ปอ อิ ดอปิดนะคะ ปออิดอปิด ต่อไปภาพเด็กนะคะ ออกเสียงดอเหมือนเดิมค่ะ คออิดอคิด คอ อิ ดอคิด คออิดอคิด ต่อไปนะคะ เด็กเหมือนเดิมนะคะ ออกเสียงดอเหมือนเดิมค่ะ มออิดอมิด มอ อิ ดอมิด มออิดอมิดนะคะ ดอเด็กออกเสียงดอนะคะตออิดอติดค่ะ ตอ อิ ดอติดนะคะตออิดอติด บอใบไม้ออกเสียงบอนะคะสออิบอสิบ สอ อิ บอสิบ สออิบอสิบภาพนอนหนูออกเสียงนอค่ะ บอ อิ นอบินนะคะบออินอบินนะคะ งองูเป็นตัวสะกดออกเสียงงอนะคะปออิงอปิงไม่โทปิ้ง ปอ อิ งอ ปิงไม่โทปิ้ง ปออิงอปิงไม่โทปิ้ง